สวัสดีค่ะแม่บุญหลายฟืมทองค่ะมื้อนี้มีลายงามๆมาให้ทุกท่านได้ชมเด้อค่ะลายสีขาวสองเอือค่ะสีขาวสองเอืองามๆค่ะลายต่อมาค่ะสีขาวสามเอือค่ะเป็นฟืมยิ้มหาลบเจ็ดสิบสองเซนเด้อค่ะลายต่อมาค่ะกะสีขาวสามเอือค่ะแบบแนวนอนเด้อค่ะเปรียบเทียบให้เบิ่งค่ะระหว่างสีขาวสามเอือแนวนอนกับแนวตั้งค่ะเขาก็จะงามไปคนละแบบจ้ะลายราชวัตรค่ะลายราชวัตรต่อมาก็ลายพริกไทยหาเขาค่ะลายพริกไทยหาเขางามๆเด้อค่ะสนใจก็ทักแชทสอบถามเพิ่มเติมแม่บุญหลายฟืมทองมาได้ค่ะลายหกเขาค่ะหกเขาลายนี้ก็งามค่ะทอผ้าสบายผ้าคลุมไหล่ก็สวยค่ะลายนี้ค่ะหกเขาค่ะต่อมาก็เป็นลายเต่าน้อยค่ะลายเต่าน้อยงามๆอีกลายหนึ่งค่ะสนใจก็ทักแชทหรือคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้ได้เด้อค่ะสำหรับลายเต่าน้อยจ้า